ตอนที่ ห้าสิบ การสอนที่โหดร้ายที่สุด สอง การอ่านกระบวนท่าเคล็ดวิชาเหล่านี้เกรงว่าในโลกนี้คงไม่มีใครที่จะเข้าใจและเข้าถึงกระบวนท่าและเคล็ดวิชาพวกนี้ได้ดีไปกว่าหลี่ชีเย่อีกแล้ว คนต่อไปหลี่ชีเย่สุ่มชี้ไปที่ศิษย์คนหนึ่งพลางพูดด้วยรอยยิ้ม ตุบตุบตุบช่วงเวลาหนึ่งศิษย์ที่เหลือค่อยๆทยอยรับเคราะห์จากการทุบตีของหลี่ชีเย่ศิษย์คนแล้วคนเล่าทยอยถูกหลี่ชีเย่ตีจนหมอบลงไปกองกับพื้น คำพูดของสวีเพื่อช่วยเตือนสติทุกคนทำให้ขณะที่หลี่ชีเย่กำลังโจมตีศิษย์คนหนึ่งศิษย์คนอื่นๆก็จะคอยสังเกตการโจมตีในทุกครั้งของหลี่ชีเย่ศิษย์ที่ถูกตีก็พยายามจดจำทุกการโจมตีของหลี่ชีเย่เช่นกัน ตอนนี้ทุกคนจึงต่างอยากรู้จุดอ่อนในแต่ละกระบวนท่าของตนเองศิษย์บางคนอยากแก้ไขข้อบกพร่องที่มีเพื่อไม่ให้ถูกหลี่ชีเย่ทุบตีจนบอบช้ำจนเกินไป ส่วนศิษย์บางคนก็อยากอาศัยโอกาสในครั้งนี้ค้นหาจุดอ่อนของตนเองเพื่อที่จะมีโอกาสได้เลื่อนระดับพลัง แม้คำพูดของสวีเพื่อจะเตือนสติทุกคนแต่ไม่ใช่ศิษย์ทุกคนที่จะสามารถมองจุดอ่อนที่ถูกเผยออกมาได้แต่ถึงจะเห็นช่องโหว่แล้วก็ตามถึงจะรู้จุดอ่อนของตัวเองดีแต่การแก้ไขข้อบกพร่องก็อาจไม่สามารถทำได้ในทันที ศิษย์คนอื่นๆไม่ได้โชคดีอย่างสวีเพ่ยหลี่ชีเย่ได้แต่ตีพวกเขาจนหมอบโดยไม่ได้ชี้แนะอะไรให้ ท้ายที่สุดศิษย์ทั้งหมดก็ถูกหลี่ชีเย่ปล่อยให้ล้มกองลงไปกับพื้นโดยมีเสียงร้องระงมดังไปทั่วหลี่ชีเย่มองพวกเขาด้วยสายตาเย็นชาพลางพูดด้วยรอยยิ้มบทเรียนวันนี้พอเท่านี้ก่อนข้าจะให้พวกเจ้าพักสามวันลองไปคิดดูให้ดีจะได้ไม่ทำผิดพลาดอย่างที่ผ่านๆมาอีกเมื่อพูดจบเขาก็หมุนตัวเดินจากไปทันที วันหยุดสามวันผ่านพ้นไปในพริบตาหลี่ชีเย่ปรากฏตัวที่ลานฝึกของหุบเขาล้างศิลาอีกครั้งเขากวาดตามองศิษย์ทั้งสามร้อยคนพลางพูดขึ้นช้าๆบทเรียนในวันนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังเป็นการทุบตีเหมือนเดิม เมื่อหลี่ชีเย่พูดจบสีหน้าของศิษย์จำนวนไม่น้อยในลานพลันเปลี่ยนไปทันทีหากพูดตามจริงศิษย์จำนวนมากต่างขยาดไปกับการทุบตีของหลี่ชีเย่รสชาติของกระบองตีงูไม่ใช่สิ่งที่น่าลิ้มลองเลยแม้แต่น้อยความเจ็บปวดนั้นมันคือความโหดร้ายทารุณอย่างหนึ่งหลี่ชีเย่มองดูศิษย์ทั้งสามร้อยคนพลางพูดด้วยรอยยิ้มพวกเจ้าจะลุกขึ้นออกมารับศึกเองหรือจะให้ข้าเป็นคนลุยก่อน ข้าขอสู้คนแรกทันทีที่คำของหลี่ชีเย่จบลงคนแรกที่ลุกขึ้นมาก็คือลั่วเฟิงหัวไม่ใช่ครั้งแรกที่ลั่วเฟิงหัวรับอาสาทว่าการรับอาสาของลั่วเฟิงหัวในครั้งนี้มันแตกต่างจากครั้งก่อนโดยสิ้นเชิง ลั่วเฟิงหัวเป็นคนที่มีพรสวรรค์ดีในกลุ่มศิษย์สามร้อยคนพรสวรรค์ที่เขามีอยู่ในอันดับต้นๆทักษะเต๋าที่เขามีก็ไม่น้อยถือว่าเป็นผู้นำที่มีคุณสมบัติสูงคนหนึ่ง ดังนั้นการที่หลี่ชีเย่เพิ่งเข้ามามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะมีอคติอันที่จริงหลังจากที่เขาถูกกระบองตีงูของหลี่ชีเย่ไปแล้วเขาเองยังไม่รู้สึกว่ายอมจำนนนักกระทั่งเขาถูกหลี่ชีเย่เตะจนกระเด็นเท้าที่หลี่ชีเย่เตะนั้นทำให้กระดูกของเขาหักไปหลายส่วนนั่นต่างหากคือสิ่งที่ทำให้เขาตาสว่าง แม้ลัวเฟิงหัวจะเป็นคนที่โอหังแต่เขาไม่ใช่คนโง่ที่โฉดเขลาการเตะของหลี่ชีเย่เพียงครั้งเดียวแต่กลับสามารถทำให้กระดูกของเขาหักได้อานุภาพของการเตะนี้มันทำให้ลั่วเฟิงหัวสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวของอีกฝ่าย ในเวลานี้ลั่วเฟิงหัวถึงได้ตระหนักอย่างแท้จริงว่าหลี่ชีเย่ไม่ใช่สวะไม่เอาไหนตามข่าวที่ลือกัน โดยเฉพาะประโยคที่สวีเพอกล่าวเตือนสติทุกคนทำให้เหล่าศิษย์ต่างพยายามสังเกตการโจมตีในทุกกระบองของหลี่ชีเย่เพียงประโยคเดียวทำให้พวกเขาได้สติหลังจากที่ถูกหลี่ชีเย่ทุบตีอย่างหนักแม้ว่าความเจ็บปวดที่พวกเขาได้รับจะไม่ใช่เรื่องน่าสนุกแต่ในสามวันนี้ศิษย์จำนวนไม่น้อยได้พยายามวิเคราะห์การโจมตีจากกระบองตีงูของหลี่ชีเย่ศิษย์จำนวนไม่น้อยได้ผลที่ดีทีเดียวมีหลายคนที่สามารถหาช่องโหว่ในกระบวนท่าของตนได้ในที่สุด โดยเฉพาะช่องโหว่ที่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดมันทำให้ศิษย์จำนวนไม่น้อยสามารถจดจำได้แม่นยำเป็นพิเศษ พื้นฐานคุณสมบัติของลั่วเฟิงหัวนั้นดีอยู่แล้วเมื่อได้คำพูดของสวีเพื่อเตือนสติอีกเขาใช้เวลาทั้งสามวันในการทำความเข้าใจทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นมากมาย และเข้าใจถึงความใส่ใจในการสอนของหลี่ชีเย่ ดังนั้นโดยไม่รู้ตัวการปฏิบัติตัวของเขาที่มีต่อหลี่ชีเย่จึงเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนหลี่ชีเย่มองดูลั่วเฟิงหัวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มพลางพูดขึ้นช้าๆแม้ว่าเจ้าจะเคยอวดดีไปสักนิดแต่ยังไม่ถึงระดับที่โฉดเขลาถึงขั้นกู่ไม่กลับลั่วเฟิงหัวเป็นคนหยิ่งโสเรื่องนี้จึงทำให้เขาหน้าแดงเขาจึงพูดพลางก้มหน้าเอาไว้ศิษย์พี่ใหญ่โปรดชี้แนะด้วย ครั้งนี้ลั่วเฟิงหัวแสดงถึงความจริงใจอย่างแท้จริงหลี่ชีเย่เองไม่อยากพูดให้มากความอีกเขาชักกระบอกตีงูออกมาพลางพูดขึ้นช้าๆลงมือสิ ขออภัยด้วยลั่วเฟิงหัวพูดเสียงทุ้มทันทีที่พูดจบเขาก็พุ่งตัวออกไปสุดกำลังส่งเสียงคำรามดังก้องมีแสงสว่างราวกับคลื่นถาโถมออกมาร่างนั้นกลายเป็นเหมือนกับอินทรีทรงพลังประหนึ่งอสูรกายพยัคฆ์มังกรเคียงคู่กัน เสียงตุบดังขึ้นลั่วเฟิงหัวเพิ่งเริ่มกระบวนท่าเท่านั้นแต่กลับถูกกระบองตีงูดักทิศทางได้ในทันทีเขาเองถูกตีจนมึนจมูกบวมช้ำน้ำตาไหลอาบหลี่ชีเย่ลงมืออย่างไม่ออมแรงเลยสักนิดเพียงแค่กระบองเดียวก็ทำให้ลั่วเฟิงหัวถูกตีจนเดาทิศทางไม่ถูกหลังฟาดกระบองออกไปหลี่ชีเย่พูดขึ้นเรียบๆการสังหารในสมรภูมิระหว่างที่ไฟแห่งสงครามกำลังลุกโหมหากเจ้าไม่ตายศัตรูก็ต้องม้วยเพียงแค่หนึ่งกระบวนถ้าหากมันไม่ใช่การโจมตีเพื่อหมายชีวิตในสมรภูมิเป็นตายมันไม่ใช่สนามแข่งกระบวนถ้าถึงจะดูดีแค่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร กระบวนท่ามังกรชบอินทรีในหัตถ์มังกรบิน เป็นกระบวนท่าสังหารกระบวนท่า จึงไม่มีความซับซ้อนพลิกแพลงกระบวนท่าสังหารตรงไปตรงมาหลี่ชีเย่ฟาดกระบองไปที่ตัวลั่วเฟิงหัวอย่างแรงอีกครั้ง เจ้าที่คิดว่าตัวเองฉลาดทำการพัฒนากระบวนท่านี้เพิ่มเติมเมื่อมันยิ่งพลิกผันภายนอกอาจดูลึกล้ำ แต่มันไม่ต่างจากการเพิ่มขาให้กับงูทำลายพลังสังหารของกระบวนท่าไป ลั่วเฟิงหัวเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ดีทันทีที่หลี่ชีเย่พูดจบเขาเปลี่ยนกระบวนท่าทันทีลงมือปล่อยพลังใช้กระบวนท่าที่ตรงไปตรงมาเรียบง่ายดุดันเหมือนการฟันขวานให้ตรงจุด ความเปลี่ยนแปลงของกระบวนท่านี้ใช้ได้พลิกแพลงสะดวกทำให้ได้ผลที่ดุดันสูงสุด แม้ว่าหลี่ชีเย่จะกำลังพูดทว่ามือของเขาไม่ได้หยุดนิ่งตามเขาไม่ออมแรงฟาดกระบองตีงูไปที่หน้าของลั่วเฟิงหัวเต็มๆเพิ่มรอยฟกช้ำไปที่ใบหน้าของเขาอีกครั้ง ตุบตุบตุบเพียงพริบตาลั่วเฟิงหัวก็โดนหลี่ชีเย่ตีไปสิบกว่ากระบองใช้เวลาไม่มากนักลั่วเฟิงหัวก็ถูกหลี่ชีเย่ซัดจนหมอบไปกับพื้นกระบองตีงูจัดการเขาจนไม่สามารถคลานขึ้นมาได้อีก ถูกกระบองตีงูฟาดร่างอย่างแรงลั่วเฟิงหัวเจ็บปวดจนต้องร้องโหยหวนออกมาถึงจะเป็นเช่นนั้นในใจของเขากลับยังคงมีความยินดีการถูกตีในครั้งนี้มันไม่ได้เสียเปล่าเขาได้อะไรไปไม่น้อยทีเดียว คนต่อไปหลี่ชีเย่จัดการลั่วเฟิงหัวจนหมอบไปกับพื้นอย่างไม่ออมแรงจากนั้นก็เรียกศิษย์คนถัดไปต่อทันที ตุบ ในที่สุดก็มีศิษย์คนหนึ่งที่มีอายุค่อนข้างมากออกมาเตรียมสู้ต่อจากลั่วเฟิงหัวทว่าทันทีที่เริ่มเขาก็ถูกหลี่ชีเย่จัดการตีขาทั้งคู่จนต้องคุกเข่าลงกับพื้น ออกกระบวนท่าช้าเกินไปหลี่ชีเย่ไม่กระพริบตาด้วยซ้ำเขาฟาดกระบองออกไปอย่างแรงอีกครั้งจนทำให้ศิษย์คนดังกล่าวต้องรีบกลิ้งตัวหลบการโจมตีจากกระบองดังกล่าว เพีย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 งไม่นานใบหน้าของศิษย์คนนั้นก็ถูกหลี่ชีเย่ตีจนบวมช้ำภายใต้กระบองตีงูของเขาศิษย์คนดังกล่าวสามารถรับมือได้เพียงสิบกว่ากระบองเท่านั้นทว่าสิบกว่ากระบองที่เขาโดนไปนั้นไม่ได้เสียเปล่าหลี่ชีเย่ได้ชี้แนะจุดด้อยให้กับเขาแล้ว ผ่านไปครึ่งวันหลี่ชีเย่จัดการตีศิษย์ทั้งสามร้อยคนจนครบเวลาที่ใช้ไปในครั้งนี้นานกว่าครั้งไหนๆเพราะครั้งนี้การตีศิษย์ทุกคนเขาจะทำการชี้แนะจุดอ่อนของศิษย์คนนั้นๆไปด้วย สำหรับศิษย์ทุกๆคนหลี่ชีเย่ลงมือโดยไม่มีการออมมือศิษย์แต่ละคนล้วนแล้วแต่ถูกตีจนแทบจะสลบเหมือดไปกองกับพื้นช่วงเวลาหนึ่งที่มีเสียงร้องโหยหวนของศิษย์ทั้งสามร้อยคนดังขึ้นระงมความเจ็บปวดที่ยากจะทนแม้ว่ามันจะเจ็บปวดทรมานมากแค่ไหนสำหรับศิษย์จำนวนไม่น้อยแล้วผลลัพธ์ที่ได้นั้นมีไม่น้อยทีเดียวในครั้งนี้พวกเขาต่างไม่ได้เจ็บตัวเปล่า หลังจากนั้นอีกหลายวันหลี่ชีเย่ยังคงทุบตีศิษย์ทั้งสามร้อยคนอย่างหนักเช่นเดิม เวลานี้เหล่าศิษย์ต่างไม่ได้รู้สึกแค้นเคืองอีกแล้วถึงขั้นที่มีศิษย์บางส่วนยินดีที่จะถูกหลี่ชีเย่ตีด้วยซ้ำแม้ว่าหลี่ชีเย่จะไม่ออมแรงไม่ว่าความเจ็บปวดนั้นจะแสนสาหัสมากแค่ไหนแต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คุ้มถึงจะเจ็บมากแค่ไหนมันก็คุ้มค่า การสอนของหลี่ชีเย่สร้างความทรงจำที่ลึกซึ้งให้กับเหล่าศิษย์ทั้งสามร้อยคนภายใต้การทุบตีอย่างหนักของเขาก่อนหน้านี้คงยากถ้าให้ศิษย์เหล่านี้จดจำข้อด้อยของตน แต่ในตอนนี้เมื่อแลกมันมาด้วยความเจ็บปวดความทรงจำที่ได้จึงลึกซึ้งเหลือเกิน แม้รูปแบบการถ่ายทอดวิชาของหลี่ชีเย่จะโหดร้ายแค่ไหนทว่าศิษย์แต่ละคนต่างก็ได้รับผลที่ดีอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับศิษย์หลายๆคนแล้ว โดยเฉพาะเรื่องการปรับรูปแบบของกระบวนท่าในระยะเวลาสั้นๆไม่กี่วันทำให้พวกเขาสามารถเรียนรู้ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงรู้ว่าการฝึกฝนก่อนหน้านี้ของพวกเขานั้นไม่ได้ถูกต้องท่ามกลางการถูกตีอย่างทารุณในที่สุดก็สามารถแก้ไขข้อบกพร่องได้สำเร็จ ในระยะเวลาสั้นๆไม่กี่วันพัฒนาการของศิษย์หลายๆคนปรากฏอย่างชัดเจน โดยเฉพาะคนที่มีพรสวรรค์สูงเป็นพิเศษอย่างลั่วเฟิงหัวพัฒนาการของเขาชัดเจนมากภายใต้การชี้แนะของหลี่ชีเย่ทำให้ลั่วเฟิงหัวเข้าใจความหมายที่แท้จริงในเคล็ดวิชาของตน ดังนั้นระยะเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่วันแต่ละกระบวนท่าของเขาจึงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากจนถึงขั้นไร้ที่ติ ด้วยรูปแบบการสอนที่เหี้ยมเกรียมที่สุดของหลี่ชีเย่แต่แล้วเวลานี้ศิษย์ทั้งหมดในเขาล้างศิลากลับไม่มีใครแค้นเคืองเขาแม้กระทั่งกลุ่มพวกลั่วเฟิงหัวที่ตอนแรกมีท่าทีดูแคลนหลี่ชีเย่ที่สุดเวลานี้พวกเขากลับมีท่าทีเลื่อมใสในตัวหลี่ชีเย่เหลือเกิน แม้ว่าวิธีการสอนของหลี่ชีเย่จะโหดมากแค่ไหนทว่าสิ่งที่เขาสอนคือสิ่งที่สามารถนำไปใช้ได้จริงศิษย์ทุกคนต่างได้รับความรู้ไปไม่น้อย รูปแบบการสอนที่รับผิดชอบพร้อมให้คำแนะนำทุกคนอย่างละเอียดของหลี่ชีเย่ จึงไม่มีศิษย์แม้แต่คนเดียวที่ไม่ชอบเขา แม้ว่าผู้คุมกฎโจผู้สอนคนก่อนของเขาล้างศิลาจะดูด่าศิษย์ในสังกัดน้อยมากทว่าการสอนหลักๆของผู้คุมกฎโจมันเป็นการสอนรวมในครั้งเดียวเวลาในการสอนแต่ละครั้งของเขานั้นสั้นมากเหมือนรูปแบบการสอนแบบป้อนอาหารอธิบายการถ่ายทอดเคล็ดวิชาเพียงครั้งเดียวส่วนจะสามารถทำได้หรือไม่นั่นเป็นเรื่องของศิษย์แต่ละบุคคล ศิษย์จำนวนสามร้อยคนแต่ละคนต่างมีพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนกันมีความสามารถในการเข้าใจที่ต่างกันถึงจะเป็นเคล็ดวิชาเดียวกันกระบวนท่าเดียวกันแต่ผลที่ฝึกได้ล้วนแตกต่างกันด้วยเหตุนี้ระยะเวลาที่ใช้ในการฝึก จึงไม่เท่ากันทำให้ศิษย์แต่ละคนต่างฝึกฝนไปคนละทิศคนละทาง เวลานี้หลี่ชีเย่ทำการชี้แนะศิษย์ทีละคนแก้ไขข้อบกพร่องของทุกคนมันทำให้ศิษย์แต่ละคนได้รู้ถึงทิศทางที่ถูกต้องของตนเองได้เรียนรู้ความพิศวงของความเปลี่ยนแปลงในแต่ละกระบวนท่าได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม ดังนั้นในระยะเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่วันท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงในกระบวนท่าของศิษย์จำนวนไม่น้อยถือเป็นการเปิดช่องทางถึงขั้นที่ได้เปิดมุมมองใหม่เลยทีเดียว ซึ่งทั้งหมดต่างทำให้เหล่าศิษย์รู้สึกยินดีในระยะเวลาการสอนเพียงสั้นๆของหลี่ชีเย่ถือว่าได้ผลมากกว่าระยะเวลาที่พวกเขางมกันเองมากว่าปีถึงขั้นมากกว่า สองถึงสาม ปีด้วยซ้ำ
ติดตามต่อได้ที่ ToonVerse ขอบคุณครับ
ไปอ่านการ์ตูนและนิยายสนุกๆกันได้เลย เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปเท่านั้น